ลองวิ่งครั้งแรกกับ Hoka Rincon 3 สัมผัสแรกหลังจากลองใส่รองเท้าคู่นี้นะครับ ผมรู้สึกว่า Rincon 3 ตัวนี้ค่อนข้างเบา ความรู้สึกผมเนี่ยมันหนักกว่าตัว Next Percent ของ Nike เนี่ยไม่เยอะ รองเท้าคู่นี้หนักอยู่ 7.7 ออนนะครับหรือเทียบเป็นกรัมเนี่ยประมาณเกือบ220 กรัม ต่อมามาดูในเรื่องของหน้าผ้านะครับ หน้าผ้าตัวนี้จะเป็นตัว Engineer Mesh นะครับ ผมลองใส่กับถุงเท้าที่เป็น Lightweight นะครับ แล้วก็ถุงเท้าที่หนาขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ค่อนข้างระบายความร้อนได้ค่อนข้างดี ถ้าเทียบกับหน้าผ้าของตัว Carbon X เนี่ย ผมจะชอบหน้าผ้าของ Carbon X มากกว่า ผมมองว่า EVA ของ Hoka เนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับ ความรู้สึกของผมคือรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้คือนุ่มมาก ประกอบกับน้ำหนักของเจ้าตัวนี้ที่ 200 กรัมเนี่ยทำให้ผมเนี่ยวิ่งได้ smooth มากขึ้นกับรองเท้าคู่นี้และสามารถทำความเร็วได้ มาดูยางพื้นรองเท้าบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวหน้าเท้าเนี่ยจะให้มาประมาณนี้ครับส้นเท้าด้านนอก ถ้าเห็นหลายๆคู่ของผมเนี่ยผมจะค่อนข้าง แอบลงส้นเท้าด้านนอก ตัวพื้นยางเนี่ยค่อนข้างที่จะเกาะถนน ลองไปวิ่งมาวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพื้นเปียกหรือพื้นยางมะตอยเนี่ยค่อนข้างเกาะถนนได้ดี ผมไปวิ่งวันนี้มาทั้งหมด 12 กิโลนะครับ โดยใช้ตัว Rincon 3 ตัวนี้นะ รองเท้าคู่นี้ค่อนข้างเบา นะครับ เบามากๆ แล้วก็ค่อนข้างนุ่มด้วยตัวโฟม EVA ของทาง Hoka เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเบาและมันก็นุ่ม สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างติดใจนะครับ คือตัวลิ้นรองเท้าตัวนี้ครับ จะเห็นว่ามันสั้นมาก แต่ลองไปอ่านดูในเว็บของ Hoka เนี่ยเขาบอกว่ามันต้องการให้เกิดการยืดหยุ่น แล้วก็น้ำหนักเบามากขึ้นเลยทำให้ตัวลิ้นรองเท้าตัวนี้ให้เป็นแบบบาง แต่ไม่คิดว่ามันจะสั้นด้วย พอไปลองวิ่งจริงแล้วเนี่ย พอเราผูกเชือกแน่นทั้งหมดนะครับไอความรู้สึกตรงนี้ครับ มันจะไม่รู้สึกว่าลิ้นเนี่ยมันไหลลงไปข้างใน มันจะรู้สึกว่ามันล็อกสนิทเลย เห็นตอนแรกก็รู้สึกว่ามันสั้น แต่พอไปใส่วิ่งจริงๆเนี่ยไม่มีอาการตัว Meta เหมือนตัว Carbon X แต่ไม่เท่า Carbon X ผมรู้สึกว่าตัว Carbon X เนี่ยค่อนข้างกลิ้งและไหลดีกว่าคู่นี้ ถ้าหากใครยังไม่เคยลองรองเท้าที่มีคาร์บอน มันจะมีความรู้สึกแบบ อย่างเงี้ยนะครับแต่มันแลกมาด้วยความนุ่มของโฟมที่นุ่มมันยังไม่รู้สึกว่ามันย้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องลองวิ่งอีกสักระยะใน100กิโล200กิโลเนี่ยต้องมาดูว่าโฟมของ Hoka ตัว EVA ตัวเนี้ยจะคงทนแค่ไหนหลายๆคนจะประสบปัญหาเรื่องของการหลุดส้นในช่วงนี้ครับของผมไม่เป็นนะครับผมลองใส่ถุงเท้าที่เป็นทั้งแบบ lightweight แล้วก็เป็นถุงเท้าที่หนาๆเนี่ยช่วงเนี้ยไม่มีอาการหลุดส้นเลยนะครับผมสรุปง่ายๆจากรองเท้าคู่นี้เลยนะครับก็คือรองเท้าคู่นี้มีน้ำหนักค่อนข้างเบาแอบไปเทียบกับ Nike Invincible แล้วกัน Invincible หนักกว่า คู่นี้ค่อนข้างเยอะ Hoka Rincon 3 เป็นรองเท้าที่เบาและนุ่มสามารถทำ speed ได้ประมาณหนึ่งรองเท้าคู่นี้ก็อาจจะเป็นรองเท้าที่ดีหนึ่งคู่เลยนะครับในการใส่เป็น Daily Trainer ของผม รองเท้าคู่นี้ผมซื้อใน Left Runner มานะครับใน Lazada นะครับค่อนข้างถูกมากๆนะครับในช่วงโปรโมชั่นนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งนะครับรายละเอียดราคาให้นะครับผมได้รองเท้าคู่นี้มาราคา 3,000 กว่าบาทน่าจะเท่ากับตัว Carbon X2 เลยและก็จบนะครับการรีวิวสั้นๆของรองเท้าคู่นี้ที่ผมได้ลองวิ่งครั้งแรกแล้วสัมผัสได้จากรองเท้าคู่นี้นะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยนะครับกับรองเท้าคู่นี้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเดี๋ยวผมจะตอบในทุกคอมเมนต์เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อนะครับคอยติดตามชมที่ช่องของเรานะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ